ไปบัดนี้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ตอนนี้อยู่ที่บ้านนาฮี
ดอกหยังยอดยอดหมักม่วงยอดหมักม่วงอ่อนนี่สุกกินได้เลยครับ ไป
อ๋อ เนาะกำลังเดินทางพี่น้องเอ้ยพุ่น ทางบ่ต้าพุ่นสบายดีพุ่นพุ่นทางทีมงานเราพุ่น อ่าเด้อ เอา
ก่อนเด้อ
โอ้อยู่นี่เนาะ
กลับก่อนเด้อ
กลับก่อนกลับก่อน นี่เด้เนาะ อ่าบ้านบ้านเฮา แต่สีนั่นนี่แหละ
โอ้ย
อ่าตามบ้านนอกคอกนาเฮาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้คือ ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง อ่านี่แหละบ้านนอกอ่าชนบท มีหัวมีแค อ่าแถวบ้านๆเฮาก็จะมีหัว ดินบล็อกเลยพี่น้องเนาะส่วนหลายได้ แต่ว่าอันนี้เอ่อ
ไม่ได้ทายตอนเรื่องตรงเล็กน้อย ไม่ได้ทายตอน
<coughs>
จ้า
คุณ ถ่ายให้กับ เอฟ ซี เบิ่ง อ่านี่แหละนี่
บ้าน
เงินชานันแป้งโอ้อ้อมบ้านบ่นี่
ไปทางนั้น
โอ้
ทาง
โอ้คัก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  คัก ทางทางจากน้อยเนาะ เขาทำตามซอยนะว่าอะไรกันซอยบ้าน โอ้ทางนี้ขี่
สบายดีบ่ออก ไป
ใช่ป่ะ
มาเด้อ
โด
มา
ย
มาเด้อมามามาไปน้ำบ่ไปน้ำหลวงตาวะนี่
อึ๊บไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืมโอ้คัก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 เนาะ
โอ้หอม
จังไดบัดนี้มาทางนี้แม่นบ่
โอ้ เอาแล้วเราตั้งเขาโค้งได้ไหม
เนาะ เกือบเนาะกินนี่ โอ้ เป็ดกับกาบ พี่น้องเอ้ย คือนั่นแท้นี่เนาะเขาเจ้าไปให้ไปหน้าเบิดบ่แม่นบ่ โอ้อยู่บ้านนี่เขาเจ้าจะปลูกมันบ่หรือว่าจังได ปลูกมันเนาะ คือสีเงียบๆสิเนาะ เดี๋ยวเขาอยู่เทิงเฮือน โอ้
เอาไปไม่ได้
เออ พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ
อ๋อบ่าวเฮียนอยู่นี่ตัวนี้บ่าว
<laughs>
แล้วครับแล้ว
กลับก่อนกลับก่อนเนาะพุ่น ที่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ดิ เนาะบรรยากาศ ตามบ้านตามเพื่อนเนาะ พุ่นบ๊ายบายเลยทั้งนั้น ไปแล้วเนาะพุ่น
บายไหมบายบายไหม
เออ
บายเออ
เออ
อันนี้น้ำสางเก้า
น้ำสร้างบ่นี่
น้ำสาง
โอ้เขาเจ้ากินบ่
เจ้านี่
โอ้กินอยู่นี่แม่นบ่โอ้ กินน้ำอยู่นี่เนาะ โอ้
อันนี้น้ำสางเก้าเดี๋ยวตะกี้ ตะกี้เขาใส่ยกคุณเขาไปอาบน้ำเจ้บ่
บัดนี้เขาเจ้า
แม่ไม่ได้ใส่ด้วยกัน
อาบอาบอยู่นี่น้ำ โอ้
ขอยี่ดินก็คิงคอง
โอ้ใช่น่ะ
ก็
เฮ้ยเนาะ
ธนกรอยากมาไหม
อ่าไปสันเนาะ ลุยบาทนี้ก็ได้
เนี่ยลำผ้ามัน
ยาวยาวยาว
กลับไปเลยนะ
<laughs> ได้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  เออ
โอ้บรรยากาศ
เออ
ถ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาดิ
งามเนาะ
ใครไม่มาใครไม่ได้มาไม่ต้องอิจฉานะ
เออ
ดีใจด้วย ใครไม่มาไม่ต้องอิจฉานะครับ
เออ
ดูดูดูเผื่อแล้ว
เอาเบิ่งไปกัน
เก็บภาพไปฝากน้องกันนะครับเก็บภาพไปฝากน้อง
ทางนี้มีสองเส้นเนาะนี่เนาะ
ๆนะ
อ๋อ
ใช่คือการ
เออ
คือการเดินของเขาแล้วเดินเขาที่เดินคนนี้นะ
ใกล้แล้วเนาะใกล้ชีวิตอันนานี่แล้ว
ว่าดีเขาว่าว่า
อ๋อ
งาน งานแบบนี้ก็ดี ตามแบบ
เบิ่งไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้ยแต่ทางกันที่ดีเลยนะเราน้ำไปดู เวลาเราถามน้ำน้ำ
อ่ะ อุ้ยคักก็ดีนี่เนาะ
อืม
คุณ คุณ อ้าวไปพี่น้องเลยคุณ เบิ่งไปน้ำกัน โอ้รถไถแต่งพี่น้องเลย
เรื่องนี้เราจะไปขายกันโอ้ยขาย
ใหญ่
ผู้ติดตามเสียไหมเออเก็บไหม เออ
วิววิวด้านหลังอาจารย์วิวด้านหลัง
อยู่ด้านหลังบ่ โอ้งามดีเรื่องใจตั้งของบ้านแล้วมา
สวยงามสวยงาม บ่ได้ก็เป็นภูเขาอ้อมบ้านเลยเนาะ ภูเขาอ้อมบ้านเลย อ้อมหมู่บ้านโอ้มีควาย แม่นบ่ โอ
ที่ออกทางอื่นบ่ได้เนาะ
้
ได้แต่ตีคู่ไป โอ้โห
ทางออกทางเข้าทางเดียวเลย
ว่าอยากลักรถนี่ยากนะ
เออ
ไปลักได้ ออกบ่ได้
ขอรัดย้อนเดียวก็ได้เลยเนาะ โอ้ โอ้
ก็เคยมีบ่เหตุการณ์ดินดินภูคุลงมา บ่เคยเนาะ
บ่เคยเนาะ ของเด้อของเด้อจับเด้อ อึบ อึบ รถอีแตน งามเนาะบาดนี้เนาะ
ดอกจาน
ดอกไม้ตามธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนานี่เด้ <laughs> สวยงามสวยงาม โอ้ย แม่น อ่าไปไปพี่น้อง อ่า โอ้ชันแท้นี่เนาะลงได้เสียบ่ตาไทย อ่า วุบ วุบ ไป พี่น้องเอ้ยพูดเนาะ นั่งทอจออยู่นี่ก็ได้เนาะ
ท่านจะแค่ให้ทราบ
จักบาทหนึ่งก่อนเนาะเพิ่นโชเฟอร์เฮาเนาะ อ่า บ่าวจิต อุทุมพรเด้อลงเขียนไปใน YouTube เด้ออาจจะเห็นได้หรอก อ่า เจ้าบ่าวยังก็ บ่าวสีโอ้ บ่าวสียังโสด อ่า อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่น คนกลุ่มกลุ่มกลุ่มเนาะพุ่น อุ้ยเนาะ อ่า เนาะ อืม บ่กล้ามากลางคืนได้นี่เนาะ หัก บริเวณที่นี่น้ำจะท่วมบ่นี่ท่วมเนาะเพราะว่ามีเหือเด้เนี่ย โอ้ คนไง เออ เนาะ อ๋อ
อ่าเขาสิมีเพิ่งอ่าเฮ็ดอันรังอยู่ตามหมู่หินเนาะ หรือว่ามีอยู่บ่ มีอยู่
พึ่งดิมีบ่
เออ
พึ่ง ทั้งพึ่งแหละ โอ้ควายควายควาย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไว้ปลาไว้ปลา
ควายป่า
แต่สัตว์ป่าทางนี้นี่หลายอยู่บ่เป็นหนูเป็นหยังบ่มีเออบ่มี
บ่หลายปานใดไปเห็นเนาะ
เพราะว่ามันเป็นหมู่หินเนาะ บ่ค่อยแพร่
ปอควายบักตูเด้นี่
เจ้าเห็นบ่มันตั้งท่าเตรียมสิรับมือแล้วเห็นบ่
อ่า ระวังเด้อเนาะ
บ่ย้านนะ
หลีกทางแน่ขอทางแน่
เชะเชะดิ
เออ โอ้ยตัวน้อยนะนี่ เออ บรรยากาศในนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเนาะ อยู่ที่บ้านนาฮีเมืองมหาไซแขวงคำม่วนเด้อมื้อนี้บุญนอนยศเถิง มีโอกาสได้มา
คนมาแบบไร
มื้อนี้ก็ได้ อ่า เย็นพี่น้องเอ้ย กำลังเย็นเนาะ ตามภูตามเขาเนาะ ตามป่าตามรอน ถ่ายบรรยากาศอยู่ป่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เรือเขาเจ้าก็พับไว้เนาะ น้ำคือสิหลายทางนี้ โอ้ยเนาะ น้ำมันบ่แห้งบ่นี่เวลาน้ำท่วมแห้งบ่ หรือว่ามันเป็น โอ้ สูงนี่เนาะ
น้ำซีได้เนาะอ่างขึ้นมา
อ๋อ
แสดงว่าหมู่บ้านนี่ท่วม
หมู่บ้านน้ำท่วม ปึ๊บ
อ่าเนาะงูถ้ำมันยังสิมีอันว่านกเข้าไปอยู่แล้วนกแอ่นนกหยัง
แท้นี่แท้
ยังสิมีนกแอ่นเข้าไปอยู่อ่ะ
แต่อยู่บ้านนี่เขาเจ้าจะปลูกข้าวนำแม่นบ่เวลาน้ำท่วมด้วยจ้ะ มัน
น้ำท่วมกะตัวใดตายกะ
โอ
ตาย้
แต่ว่าช่วงยามฝนนี่สิท่วมหลายแม่นบ่ โอ้ เบิ่งไปนำกันนี่น่ะเนาะอันนี้คือบรรยากาศ ดอนไม้พี่น้องเอ้ยนี่เด้ไม้หักไม้อันนี้โกนลงไปนี่
โอ้อันนี้รถคัดเข้าไปอยู่หั่น
เป็นถ้ำเนาะ ว้าวเบิดตัวนี้ ความละเอียด <laughs> บ่คือ
เป็นงูนี่เนาะเป็นงูนี่มักได้นี่น่ะ
ได้แต่ซ้ำนี่นี่เด้ โอ้นี่เด้
แต่ว่าคนเฒ่าดมอยู่จังอ่ะ
โอ้ได้เด้อบ่ตาเบิ่งคือน้อยเด้น่ะเนาะ
ได้ บัดขึ้นไปเนาะบ่น้อยเนาะ
มาขึ้นไปบ่น้อยเด้น่ะ
แต่เคยมีคนขึ้นอยู่บ่
บ่บ่มีไผกล้าขึ้นเนาะ
โอ้ยไผหารหรอกนะ
เนาะเอาย่านแน่เนาะ
มันสันอยู่ว่ากัน
น่ะ
แต่ว่านอกจากนักสำรวจเพิ่นเนาะ
โอ้ยตัวลงมานี่
โอ้ยสูงดีพุ่น
มันเจอมันมากเลย
ไปเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง เอฟ ซี พุ่น
งัวปลานี่
งัวป่านี่เนาะ
ปลางัวภูเขา
อ่าเด้อ
ภาพดูนี่เนาะ ภาพดู ภาพภาพภาพ ค่อยๆเจ๊เจ๊นะ โอ้ยเราก็ห้ามหลังเราไฟอยู่แล้ว ก็ห้ามลงมา ไม่แบบนี้หลังหลังกัน ได้ที่แข่ง
ฮะ โอ้ไก่ป่าว่ะ
ไก่ป่า
แม่นบ่
แม่นบ่ แม่นบ่ไก่ป่าน่ะ โอ้ไก่ป่าบ่โอ้เพิ่นว่าไก่ป่า
โอ้นั่นๆๆๆนี่ เอาบ่ได้มีคนจับเอาบ่
บ่กล้าเอาบ่เด้อเอามันบ่ได้
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้เนาะ
พวกนี้อยู่ใกล้ๆที่ว่าน้องคนว่าบ่สามารถเอาได้
หลายแถวนี้หลายแถวนี้ไก่แถวนี้
โอ้หลายเนาะ
จับบ่ได้ผิดหยังแต่ว่ามันเหเราอะ
มันแห่แล้วคือแบบบ้าน
มันแห่เนาะโอ้
เอาก็จอดรถอยู่พี่ไปได้ดิ
ไก่ป่าหลาย
เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้แม่นนี่บ่ต้าน่ะ
ฮะ
นั่นก็แม่นน่ะ
เออ
เห็นบ่เห็นบ่
อ่า
มีตัวแม่ตัวผู้คือกันเนาะน่ะ
ตัวหูๆนึงแดงตัวเห
แม่นอยู่
ฮะ เอาจอดรถอยู่ที่แล้วนี่
มันเห็นกระยานแน่เนาะ เออ
เออแต่ว่าเพิ่นให้เอาปืนยิงเนาะ
โอ้ยทำบาปเนี่ยเลยเนาะ
โอ้เพิ่นให้ใช้ปืน โอ้แต่พอแล้วจ้ะ
พุ่นบ่ไก่ป่า
โอ้จะคือ กล้องเฮ็ดอีกตับเลย
เดี๋ยวไก่ต่อดัง
เออ
เป็นมันจะเป็นคือไก่ต่อเนาะ
ถ้ามีลมมีอย่างก็ยิ่งตัวนี้ก็ได้
โอ
บ่โอ้้
เอาแล้วมารอบหน้าเอามา
<laughs> ปา
หลายไก่แถวนี้หลาย
ไก่หลายเนาะ
บ่ยากบางดอก
อ่าเพิ่นว่าไก่หลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เออเรือเรือมัน
เบิ่งเขาละร้อยเมตร
อ่า เบิ่งไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลย มันเป็นป่าเป็นดงหลายเป็นผู้เป็นผาหลายเนาะ
มันอยู่ตามชายห้วยมันมีห้วยอยู่กับใช่
โอ้ ไก่ป่า ไก่ป่านี่มันเกิดจากอยู่ไสบ่ตะ
ไก่เฮานี่แหละ
ไก่เฮาน่ะมันไปอยู่ป่าเนาะ
แม่นแล้วก็ไก่ไก่คนนั้นอยู่บ้านนี่ก็เอาแนวไก่ป่านี่แหละ
แม่นบ่
แล้วก็มันลูกซ้อนกันยังไปแล้วก็ ขยายพันธุ์ใหม่
ก็เลยเป็นไก่ป่า
คน คนเก่าโบราณเพิ่นก็จับไก่ป่าแหละมามาเลี้ยง
โอ้ เนาะ
เออ
อ่า
เจ้าไป แต่ว่าไอ้นี่คือรถผมไม่แต่เสียงได้
เออป่าไปพี่น้องเอ้ย
ลงมาต้องรับกล้องไป
ไปนำกันเนาะ ไป ตามให้ตามหน้าเนาะ
โอ้ยโอ้ยเข่าไว้แล้วก็ใส่เหี้ยไว้เรื่อยๆ
อ่าไประวังเด้อ
ระวังระวังมันจริงแล้วระวัง
ปุ่นปอโต้ห้วยห้อง
มาหาหนานแล้วรถจอดมาได้
ได้บ่ เออ
เอารถ เขาจะมาหาหนานแล้วเอารถ
บ่กล้าเลยครับ เนาะ ย่านอยู่
มาเลย
อันนี้บ่ลงได้บ่นี่
เดี๋ยวนึงเลยเนาะ
มาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ใส่เลขหนึ่งเด้อบาดนี้ หาเลขสองก็ได้บ่ใช่ อ่าเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขสองลายลวดลงแล้วเนาะ
ไปค่อยลงไปเนาะ
เขาจะใจหาเสียงน้อย
โอ้ครึ่งนักเลยนี่เนาะ
ต้องตลอด
ไปพี่น้องเอ้ย
บ้านเขาเนี่ย
เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน
ตอนนี้ใช่แบบรับน้ำหนักเลย
คนกลุ่มกลุ่มกลุ่มมาแล้วบัดนี้
ทางเกือบก็นี่ทางเกือบก็นี่
มาถึงว่านี่เนาะ ไปโอ้โหสุดยอดเนาะ
โอ้โห
โอ้
ห้องไงก็จะลง
โอ้ยากเนาะนี่เนาะบนนี้ เป็นเชเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะลงไปแล้ว
โอ้โห
อืม เออ โอ้พระเจ้ามาเอาของแน่เนาะอาบน้ำน้ำแน่ ผู้อ่องลองอ่องลองอยู่หน้ากลางน้ำก็มี
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาบบ่ได้แล้วนะ
หนาวเนาะ
อยู่บ้านนาฮีไก่ป่านะครับไม่ได้ ลงมาตาม
ยอดสุดยอด
ไก่ปูไก่ยังไก่แม่ลาย
เห็นละเบ้านะ
เอ๊บอ่า
ยางพารามันบ่เอา
เป็นหมู่เป็นหมู่อะ ไกลบ้าน
<laughs>
บ่บ่เถอะ
รถไถข้ามบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ อ๋อเขาเจ้ามาอาบน้ำ เขาเจ้ามาอาบน้ำอยู่นี่เนาะ เอารถส่งรถไถมาคักแน่
กำลังกลับ
เราต้องระมัดระวังแล้วบาดนี้
จากบ้านทันทีพี่น้องเนาะ
เอ
น้องเพิ่น
อ
ชาวบ้านมาอาบน้ำอาบในกับเสื้อผ้าผ้าแพรเต็มอยู่
น้ำก็เป็นตาอาบอยู่ดอกมันใส ใสได้ตลอดนะ
เห็นฮอดปลาตัวปลาก็เหลือเบา
แม่นแม่น
ไล่คุบปลาพวกนั้นน่ะ
นะ <laughs> มีแต่อยากเอาเนาะมานี่เนาะ
ว่า
เรียกเอา
อ่า
เอาบ่ครับ
ไปไปไป อ่าเบิ่งส้มไปน้ำกัน
เขาเขาเจ้าหมุนไปเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บ่อันเห็นแล้วไป
ยันเขาเขาหมุนลง
เออ ขี่งอนหินแน่นี่เนาะ ตุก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 เอาเบิ่งบรรยากาศ
นี่เขาหาไปเลยเหรอ
สดๆเลย
แล้วเอาผู้บ่าวไปส่งฟังคนเลยเหรอ
ไปส่งได้บ่
อืม ไม่ต้อง
บ่ต้องย่างเอาเนาะ เออ
เอาได้ฟิวเลย
<laughs> ได้ฟิวว่าจัง
โอเค
เออเบิ่งเด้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 ออ่าลงบ่บัดนี้ นะโอ้ยเป็นหนึ่งเด้อ อ่า
สองแสนนะ
ปึ๊บอ่า <coughs> ไป อ่าเด้อ เฮ้ยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
คักบ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่เนาะ
อ่า
เออเมื่อย
จะลืมว่าเจ็บท้อง
จะเรื่องจะได้
ช่องกันมาเทียบดิ
จนลืมเจ็บท้อง
เออ ไป ถือว่า จังได๋เฮา
จะลุยบ่
บ่ลุยแล้วบ่ลุยแล้วแห้งแล้วเนาะ แห้งแล้ว
กินข้าวดีกว่าตาเนาะ
ผลอ่อนเนาะนี่แหละ
นี่เราเก็บพญานาค
<laughs> จุดพญานาคนี่นี่แม่นบ่ อ่าเด้อคุณ
น้องเพิ่นเนาะลอย
ย่างรอบๆพี่น้องเอ้ยคุณ
ศูนย์
ตามทางบ่
ย่างอ้อมไป
บ่ดอกนี่เนาะ
พอแล้วเพิ่นสิไปพุ่น
เออ
เพิ่นสิไปพุ่น
ทางอยู่ ถามปกติมันต้องย่างพี่ได้
เออเอานะ เพิ่นก็ธรรมดาแล้วเป็นหมู่อ้ามา
แม่นบ่เนาะ
บ้าบ่
ไปซะเนาะเฮาย่าง ย่างค่อยย่างเนาะ ค่อยย่างก่อนพี่น้อง เอฟ ซี สักบาทสักใด ถ่ายบรรยากาศก่อน อ่าอาจจะแปลกหูแปลกตานำแน่อ่าพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเลาะไปเที่ยวนำพร้อม ก็ สีประมาณนี้แหละบรรยากาศห้าโมงได้ได้นี่เนาะ ห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมก็สีประมาณนี้แหละ ก็ตัว น้ำใสสะอาด ใสดีน้ำนี่เนาะ เย็นนี่ช่วงที่เย็น ช่วงที่หนาวอีกเนาะ อืม เก่งกระเบาเป็นน้ำของเด้ เดี๋ยวเห็นฮอดอาณาขีดินอยู่พื้นเลย
จริงมันก็คือโซซูเลิกเนาะไทยไม่ได้
อ่า
ไปพูดไงวะ
ได้
ไปหูป
ได้บ่มึง
อืม ไปพี่น้องเลย น้ำไหลตลอดเนาะคุณ ไปพี่น้องเลย บรรยากาศ
โดดน้ำไป
โอ้ยพอแล้ว
โดดน้ำไม่อยู่แท้
อ่าไปพี่น้องเลยบานนี้ก็ได้
เอาไปว่า
คักดี ไปพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบุจิเด่นก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน อ่าพูดแล้วโอกาสหน้าผ้าไม่มีโอกาสสิได้มาเยี่ยมมายามเนาะ อ่าอยู่ที่เมือง อ่านามมหาไซ บุจิเด่นก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่เสียงบัดนี้มาฮอดมาถึงเด้อเด้อบัดนี้ก็ได้เมืองมหาไซ อ้าวโอเคโอเคสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย